ครับผมคุณผู้ชมครับในช่วงนี้คุยให้เคลียร์นะครับเราจะมาเคลียร์กันกับโควิดสายพันธุ์โอมิครอนว่าโอมิครอนจริงๆแล้วเนี่ยเขาแตกต่างจากอัลฟาเดลต้าที่ผ่านมาอย่างไรมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนและเราทุกคนจะป้องกันเขาอย่างไรกันได้บ้างนะครับเราจะไปพูดคุยกับทางด้านของนายแพทย์ณัฐพลพฤทธิ์พงษ์พันธ์นะครับอายุรแพทย์เฉพาะทางโรคติดเชื้อโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกซึ่งตอนนี้คุณหมอก็อยู่ในสายกับเราแล้วคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ คุณพิพัฒน์คุณสมีนาถครับผม
ค่ะ
ครับผม
สายพันธุ์โอมิครอนตอนนี้นะคะ เราก็ต้องอยู่กับเขาไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ คุณหมอคะในฐานะที่คุณหมออยู่ในแวดวงของโรคติดเชื้อนะคะ สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยน่ากังวลใจไหมคะคุณหมอคะ
เอ่อน่ากังวลใจครับผม เอ่อน่ากังวลใจเพราะว่าเราจริงๆเราผ่านการระบาดของโควิด สิบเก้า มาเข้าเป็นปีที่สามแล้วเนาะนะครับ แล้วก็จริงๆประเทศไทยเราเองเนี่ยมีการระบาดของโควิดสายพันธุ์ก่อนหน้านี้มาตลอด เป็นสายพันธุ์อู่ฮั่นจากจีน
ครับ
อัลฟาจากอังกฤษเนาะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็เป็นเดลต้าที่เราเจอเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือเรากำลังเรากำลังเริ่ม
ครับ
ตอนนี้เพิ่งเริ่มเท่านั้นเองครับ เพิ่งเริ่มที่จะเข้าสู่การระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนในประเทศไทยครับผมครับ
คือตอนณตอนนั้นคือเป็นเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
เพิ่งเริ่มครับ ก็คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วข่าวมันมาเยอะเพราะว่าจริงๆมันมีการระบาดเริ่มจริงทางแถบแอฟริกาเนาะตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาแล้วก็
ครับ
ช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยก็มีการระบาดอย่างมากที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษนะครับ
อืม
แล้วก็ประเทศไทยจริงๆตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองครับยังยังไม่ได้เป็นช่วงที่มีการถือว่ามีการระบาดใหญ่
ครับ
อยากให้จับตาดูในช่วงสองอาทิตย์หลังจากหยุดยาวปีใหม่เนี่ยครับ
อืมอืม
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเห็นพีคที่เยอะๆของประเทศไทยครับผม
เราจะมีสิทธิ์ที่มีผู้ติดเชื้อกลับมาเป็นหลักหมื่นอีกครั้งไหมครับ
อืม
เออจริงๆมีการคำนวณเนาะมีการทำนายโดยโดยใช้ข้อมูลทางสถิติ แล้วก็ข้อมูลการระบาดของตัวสายพันธุ์โอไมครอนเองเนี่ยว่าเอ่อความสามารถของมันเนี่ยสามารถที่จะมีคนไข้ใหม่ในประเทศไทยได้เนี่ยเป็นหลักหมื่นแน่ๆ
ครับ อืม
อืม
มากสุดที่ที่เราคำนวณคืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นรายต่อวันครับ
อ
โอ้
นี่คือ
ครับ
ืม
สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะฮะ
ค่ะ
คือสามหมื่นรายเนี่ยเป็นเฉพาะโอมิครอนใช่ไหมครับ
แล้ว
เอ่ออาจจะไม่ใช่โอไมครอนอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องทำความเข้าใจก่อนณณปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราเจอโอไมครอนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นเดลต้าอยู่นะฮะ
อื
อืม
ม และเมื่อ
อืมยังเป็นเดลต้าอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่โดยโดยถ้าเราเรียนรู้จากบทเรียนของต่างประเทศอย่างเช่นอเมริกากับอังกฤษที่เขานำหน้าเราไปก่อนประมาณสักเกือบเดือนเนี่ยหมายถึงสถานการณ์การระบาดเขานำหน้าเราไปก่อนเราจะเห็นว่าพอผ่านการระบาดมาสักระยะหนึ่งโอไมครอนมันจะชนะเดลต้าไปครับ
อ๋อ
อืม
แสดงว่าอีกหน่อยก็จะเป็นการผลัดเปลี่ยน
นึกออกไหมครับเพราะอืม
ที่ผู้ป่วยจะเหลือแค่โอมิครอน
ใช่ใช่เพราะงั้นเพราะงั้นในอีกประมาณสองถึงสี่อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเราทำนายได้ว่าเดลต้าอาจจะยังมีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะแพ้โอไมครอนไปแล้วคือคนไข้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นสายพันธุ์โอไมครอนไป
ครับ อืม
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
ครับ คราวนี้ความแตกต่างของสายพันธุ์โอมิครอน แล้วก็
อืม
สายพันธุ์เดลต้าครับ มีความแตกต่างอย่างไรกันบ้างครับคุณหมอ
โอ้คำถามนี้คำถามนี้ดีมากนะครับเอ่อจะตอบเท่าที่ข้อมูลมีในปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ฮะเอ่อข้อมูลที่เรามีตอนนี้เราบอกได้ว่าโอไมครอนเนี่ยมันมักจะจับกับทางเดินหายใจส่วนบนเป็นหลัก
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างลงไปได้แต่ว่าน้อยเพราะงั้นถ้าถ้าโดยเสร็จแบบนี้เราบอกคร่าวๆได้ว่าโอไมครอนเนี่ยอาการก็ไม่น่าจะรุนแรงเท่ากับเดลต้า
อืม อืม
ครับ
นึกนึกออกไหมครับเพราะว่าเดลต้าจะลงลงไปข้างล่าง
อาครับ
ลงปอด
เยอะพอลงไปข้าง
อาลง
ค่ะ
ล่างเยอะคนไข้ก็จะเป็นปอดบวมเนาะมีปอด
ครับ ครับ
อือฮึ
อักเสบมีปอดติดเชื้อจากตัวโควิดเพราะฉะนั้นอาการก็ดูแนวโน้มก็น่าจะรุนแรงกว่าเนาะนะครับเราคาดการณ์ว่าอย่างนั้นแต่ว่าผมอยากให้อยากให้ติดตามดูข้อมูลไปก่อนครับเพราะว่าเห็นข้อมูลที่แอฟริกาเพิ่งผ่านการระบาดพ้นพีคของการระบาดมาแล้วเนี่ยเราเรายังไม่มั่นใจคือที่บอกว่าไม่มั่นใจคืออย่างนี้ครับแอฟริกาเขาบอกว่าถ้าคนไข้ หนึ่งพัน คนที่เป็นเดลต้าลองลองลองฟังตามผมแล้วลองคิดตามนะครับ
ค่ะ
ครับ
คนไข้ หนึ่งพัน คนที่เป็นเดลต้ากับคนไข้อีก หนึ่งพัน คนที่เป็นโอไมครอนเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยโอกาสคนไข้ที่ติดโอไมครอนเนี่ยจะนอนโรงพยาบาลน้อยกว่า
อืม
แล้วก็เสียชีวิตน้อยกว่าเดลต้า
ครับ
อ่าเราเทียบกันอย่างนี้นะฮะ
ครับๆ
ค่ะ
แต่โอไมครอนเนี่ยมันแพร่ระบาดหรือมันกระจายหรือการติดเชื้อเนี่ยมันโอกาสที่จะติดเชื้อเนี่ยมันมากกว่าเดลต้าประมาณ สองถึงสาม เท่า
อืม
อืม ครับ
เพราะงั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าในสังคมในชุมชนหรือในกลุ่มคนหนึ่งอ่ะถ้าเรามองภาพรวมอ่ะจำนวนผู้ที่ป่วยแล้วต้องนอนโรงพยาบาลกับจำนวนผู้ที่ต้องเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิดโอไมครอนอาจจะจำนวนใกล้เคียงกับเดลต้านะครับ
อืม เพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ย มันแพร่ได้เร็วกว่านั่นเอง
ถูกต้องครับใช่
ครับผม
มันเหมือนมันเหมือนกับว่าจำมันเหมือนกับว่าการระบาดของโอไมครอนมันเหมือนกับว่าเอ่อแม้ว่ามันจะป่วยต้องนอนโรงพยาบาลไม่เยอะแม้ว่ามันจะไม่ตายเยอะแต่มันจำนวนคนไข้เนี่ยมันอาจจะมาก
ครับ เยอะกว่า อาครับ
เหมือนกับเดลต้าสามเดือนรวมกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เพราะ
โอ้
แล้ว
ฉะนั้นภาพรวมของคนที่ต้องนอนโรงพยาบาลกับภาพรวมของคนที่เสียชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันอาจจะใกล้เคียงกันก็ได้
อืม
ค่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วการดูแลตัวเองในรูปแบบเดิมๆนะคะที่เราคุ้นชินแบบ New Normal มาการดูแลตัวเองแบบครอบจักรวาลเนี่ยสามารถป้องกันเราจากสายพันธุ์โอมิครอนได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับได้เลยได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องย้ำเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะติดง่ายเนี่ยแต่ว่าอยากให้เรากลับไปที่เบสิกของการป้องกันการติดเชื้อครับครับการใส่แมสการล้างมือเนี่ยก็ยังมีความสำคัญแล้วก็ยังมีความจำเป็นโดยเฉพาะที่ผมอยากจะย้ำก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะ
ค่ะ
ครับ
อยากจะย้ำเรื่องของวัคซีนเราจะเห็นข่าวคนทั่วไปก็จะกังวลมากเลยว่าเฮ้ยวัคซีนสองเข็มเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอในการป้องกันการติดเชื้อโอไมครอนนะแต่ว่าเราต้องเข้าใจ concept ก่อนว่าวัคซีนเนี่ยเราฉีดนี่คือเราป้องกันการป่วยรุนแรงหรือว่าป้องกันการเสียชีวิตเนาะซึ่ง
ครับ
โอไมครอนเนี่ยก็ยังมีข้อมูลทางการแพทย์ก็ยังบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยยังป้องกันการป่วยรุนแรงและการติดเชื้อได้
อืม
เออและการเสียชีวิตได้
ครับ
แล้วก็ข้อมูลจากแอฟริกาเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยครับเห็นชัดเจนว่าคนที่เสียชีวิตจากโอไมครอนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนอายุน้อยและไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นวัคซีนมีส่วน
ครับผม
ผมผม
สำคัญ
ใช่ใช่ผมผมจะพูดไว้นิดนึงก่อนว่าทำไมข้อมูลถึงเป็นคนอายุน้อยและไม่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่านโยบายของทุกๆประเทศทั่วโลกเราจะเริ่มฉีดกลุ่มที่อายุมากก่อนนึกออกไหมครับ
อืมค่ะ
ครับครับ
อ่าเราจะเราจะพยายามโปรโมทให้วัคซีนฉีดในคนกลุ่มอายุมากที่เป็นกลุ่มเปราะบางก่อนเพราะงั้นคนกลุ่มอายุน้อยเนี่ยเป็นกลุ่มที่จะได้วัคซีนหลังๆเนาะ
กลุ่มเสี่ยง
ครับ
อือฮึ
ข้อมูลเลยอาจจะหลักเลยอาจจะออกมาเป็นแบบนั้นว่าคนที่เอ่อไม่ได้ฉีดวัคซีนอายุน้อยเนี่ยก็มีมีมีภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายครับผม
ครับ คุณหมอครับ ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของวัคซีนเนี่ย คือมีคุณผู้ชมหลายท่านเขาก็เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฉันเนี่ยรับไปแล้ววัคซีน สอง เข็ม สองโดสก็ครบแล้ว ทำไมต้องไปกระตุ้นเข็ม สาม อีก บางคนถึงต้องกระทั่งเข็ม สี่ เลย จำเป็นไหมที่ต้องไปกระตุ้น หรือว่าบางคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยครบแล้วไม่ต้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้ทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้หน่อยอะครับ
โอ้โหคำถามนี้ดีมากครับ
ค่ะ
เอ่อคืออย่างนี้ครับข้อมูลที่เรามีนะตอนนี้เราบอกชัดๆเลยนะครับว่าวัคซีนสองเข็มทุกยี่ห้อแทบจะทุกยี่ห้อเลยเอ่อกันโอไมครอนไม่ได้ครับ
อื
อืม
ม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนไปเมื่อเดือนพฤศจิกเนี่ยผมยกตัวอย่างเลยนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศคำแนะนำว่าวัคซีนเนี่ยไฟเซอร์สองเข็มพอ
ครับ
อ่าถ้าจะฉีดกระตุ้นรอหกเดือนแล้วค่อยฉีด
อืม
เข็มสามนึกออกไหมครับแต่
ครับผม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพอมีการระบาดของโอไมครอนแล้วข้อมูลการแพทย์เรารู้แล้วว่าเฮ้ยสองเข็มมันน่าจะป้องกันไม่ได้ว่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาเลื่อนนะเลื่อนเข็มสามจากหกเดือนเลื่อนให้มาฉีดเร็วขึ้นอังกฤษนี่ลงมาเหลือสามเดือนแล้วนะฮะ
อืม
อา
ครับ
นึกออกไหมครับเพราะงั้นเนี่ย concept ก็คือหนึ่งเข็มสามจำเป็นแน่ๆครับยังไงก็ต้องฉีดกระตุ้นนะ
อืม
นะครับสองก็คือระยะเวลาการฉีดเนี่ยเราอาจจะเราอาจจะไม่ต้องรอจนถึงช่วงเวลาที่ที่นานที่สุดที่ฉีดได้แต่ว่าฉีดได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนึกออกไหมครับ
ครับผม
แต่เร็วมากไม่ได้นะครับก็คือ period ก็อยู่ในช่วงประมาณ สามถึงหก เดือนที่ควรต้องรีบฉีดแล้ว
อืม
ครับผม
ครับผม นี่คือความจำเป็นที่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังมีการรณรงค์ให้ไปรับวัคซีนกระตุ้นกันนะครับ
ค่ะ
ให้ประชาชนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็เข้าใจด้วยว่าทำไมต้อง
อือฮึ
มีการกระตุ้น เพราะว่า สอง เข็มไม่เพียงพอไม่ว่าท่านจะฉีดยี่ห้ออะไรมาก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
ไม่เพียงพออืม
ใช่ครับผม
ครับผม
ค่ะ คุณหมอคะ ขออนุญาตถามประเด็นนี้หน่อยค่ะ ก็จากการที่เราติดตามข่าวสารอะไรต่างๆนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ เขาก็บอกว่าโควิด สิบเก้า อีกหน่อยเนี่ยมันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น อีกนานไหมคะคุณหมอคะ กว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น ที่วงจรการระบาดของเขาเนี่ยระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
เออจริงๆแล้วถ้าเมื่อปีที่แล้วถามผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าเราคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีหกห้านะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเอ่อโควิด สิบเก้า มันมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าถัดจากโอไมครอนเนี่ยมันจะมียี่ห้ออะไรโผล่มาอีกนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าพอมียี่ห้อใหม่ๆโผล่ขึ้นมามันก็จะเกิดการระบาดระลอกใหม่อีกหรือเปล่าในอนาคต
อื
ครับ
เพราะงั้น
ม
เราเราเองอ่ะผมเองก็คาดหวังว่าอยากให้มันหยุดการระบาดหรือกลายเป็นโรคประจำถิ่นเร็วๆเนาะเพราะว่าบอกตามตรงนะฮะบุคลากรสุขภาพนี้เหนื่อยสายตัวแทบขาดแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อืม ครับผม
ต้องคงอยู่กับเขาต่อไป แล้วก็มีวิธีการปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะก่อนจากกันไปใน
ครับ
ใช่ครับ
รายการวันนี้ค่ะ คุณหมอมีความห่วงใย มีการ เอ่อ แนะนำพี่น้องประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้สามารถใช้ช่องทางนี้แนะนำแล้วก็ส่งความห่วงใยถึงประชาชนได้เลยค่ะ คุณหมอเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับผมก็ยังอยากจะย้ำนะครับในเรื่องของมาตรการ ในการดูแลความปลอดภัยนะครับของตัวเองการใส่แมสการหมั่นล้างมือนะครับ วัคซีนยังจะมีความจำเป็นนะครับถ้าเราเรียนรู้จากบทเรียนการระบาดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าจังหวัดทางแถบอีสานนั้นจะเห็นว่าจุดสำคัญของการระบาดจะอยู่ในร้านอาหารหรือผับที่เป็นลักษณะของเอ่อที่เป็นลักษณะของเอ่อเป็นพื้นที่ปิดนะครับมีการร้องเพลงหรือว่ามีการนั่งในระยะใกล้ชิดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าการเว้นระยะห่างหรือการทำกิจกรรมที่รวมกลุ่มคนจำนวนมากยังเป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงและยังต้องให้ความระมัดระวังนะครับที่จะเกิดการระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่ๆได้ในอนาคตนะครับ
อืม
ก็ขอฝากให้ เอ่อยังดูแลสุขภาพกันอย่างนี้กันต่อไปนะครับผม
ครับผม ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยนะครับ
สำหรับวัน
ที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเราด้วยครับ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ เคลียร์ชัดเจนนะครับว่าทำไมเราต้องฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อกระตุ้น
ใช่ค่ะคุณผู้ชม อืม
และการวิธีการป้องกันโอมิครอน และก็ความรุนแรง
อือฮึ
คืออาการเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงเทียบกับเดลต้าแต่การระบาดน่ะรวดเร็วกว่าหลายเท่ากว่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย
ใช่
ก็อาจจะมีอัตราคือคนอาการรุนแรงและเสียชีวิตพอๆกัน
ใช่
อ่ะนะครับ
อายังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ